คำอธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้านะครับให้เราเข้ามา แสวงหาพระเจ้าด้วยใจจดจ่อนะครับ ฮาเลลูยานะครับก่อนอื่นก็ให้เรา ฮาเลลูยามีความ สัมพันธ์สนิทนะครับมีความ ส่วนตัวกับพระเจ้านะครับเวลาเราเข้ามา ก็ให้เห็นว่าวันนี้ให้เรามาด้วยความคาดหวังนะครับ ให้เรามา ด้วยความ หิวกระหายนะครับ เพื่อที่จะให้พระเจ้าได้เติมเต็มเราในส่วนที่เรายังขาดอยู่นะครับก็ให้เราจดจ่อที่พระเจ้าเวลานี้นะครับด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับเราจะเริ่มต้นจากหัวข้อ อธิษฐานโดยการขอบพระคุณพระเจ้านะครับ เวลานี้นะครับให้เรา มีเรื่องที่อยากจะขอบพระคุณพระเจ้าจากใจของเราให้เรายกเสียงของเราขึ้นเพราะพระเจ้าทรงฟังสดับ ที่จะฟังเสียงของเราอยู่ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยาในทุกๆเวลาในทุกๆวันเวลานี้ลูกขอบพระคุณพระองค์ฮาเลลูยาสำหรับชีวิตลมหายใจสำหรับแผนการ ที่ดีเลิศที่มาถึงพวกเราทั้งหลายเวลานี้ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาที่ได้สำแดงความรักความเมตตาของพระองค์ ต่อพวกเราที่มีโอกาสให้เราได้เข้ามา ที่จะนมัสการพระองค์ที่จะมาเข้าเฝ้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่ได้ทรงเลือกและทรงเรียกเราข้าแต่พระเจ้าพระบิดาสำหรับความเมตตานั้นลูกได้เข้ามาหาพระองค์ด้วยความถ่อมใจลูกได้เข้ามาขอบพระคุณพระองค์ฮาเลลูยาด้วยการแสดงออกฮาเลลูยาทางการ ในรูปแบบต่างๆเวลานี้ก็เช่นกันเราเข้ามาด้วยใจขอบพระคุณเราเข้ามาด้วยใจยินดีข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอเถิดขอเมตตาเถิดในส่วนไหนที่เรายังขาดอยู่ขอพระเจ้าที่จะทรงเติมเต็มข้าแต่พระเจ้าในสิ่งไหนที่เราดีอยู่แล้วขอพระเจ้าที่จะเพิ่มเติมให้มากขึ้นอีกพระองค์เจ้าข้าเวลานี้ลูกสรรเสริญและขอบพระคุณทุกอย่างสำหรับพระองค์ฮาเลลูยาที่ได้มอบเป็นพระพรแก่เราฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ฮาเลลูยาในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนอาเมน ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าพระบิดา หัวข้อต่อไป ฮาเลลูยาเราก็อยากจะอธิษฐานเผื่อสำหรับ คน ฮาเลลูยาที่ยังมีภาระหนักที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเวลานี้เราจะ ใช้ความเป็นส่วนตัวของเราใช้คำร้องทูลอธิษฐานของเราไปถึงผู้คนเหล่านั้นฮาเลลูยาที่เขายังมืดมนอยู่พระองค์เจ้าข้าลูกสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์เวลานี้ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอแสดงความรักความเมตตาของพระองค์ไปถึง กับผู้คนที่เขายังมืดมนอยู่ในโลกใบนี้ และเขาก็ได้รับเผชิญชะตากรรมชีวิตของเขาอย่างที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องเผชิญอะไรบ้าง วันนี้ขอเถิดพระองค์เจ้าข้า ขอแสดงความรักความเมตตาของพระองค์ที่จะทรงทำกิจของพระองค์ในชีวิตของเขาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งพระองค์เจ้าข้า เพื่อเขาที่จะรอดได้ เพื่อเขาที่จะมาถึงเส้นทางที่พระองค์ได้จัดเตรียม โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอการคุ้มครอง ขอการปกป้องไปถึงเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า เวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อเขา ฮาเลลูยา สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์เลย สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีใจ ที่จะแสวงหาพระองค์ เวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อ ขอตาใจของเขาที่จะสว่างขึ้น ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอพระองค์ที่จะแสดงความรักความเมตตา แสดงความปกป้องเขาให้รอดพ้นจากอันตรายทุกรูปแบบพระองค์เจ้าข้า ขอเถิด ขอเถิดพระองค์เจ้าข้า ลูกสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา โอ้ขอบคุณพระเจ้า ขอสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ ขอสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา ผู้ที่มีความรักความเมตตา ผู้ที่ยิ่งใหญ่พระองค์เจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน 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 ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระบิดา หัวข้อต่อไปเวลานี้เราจะอธิษฐานสำหรับผู้นำของเรา ฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา โอ้สรรเสริญ สรรเสริญ ลูกอธิษฐานสำหรับเพื่อผู้นำ ฮาเลลูยา ผู้ที่รับใช้พระองค์ ฮาเลลูยา ในคริสตจักรต่างๆ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ศิษยาภิบาล ไม่ว่าจะเป็นอัครทูต ไม่ว่าจะเป็นผู้เผย ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศ ข้าแต่พระเจ้า เป็นผู้ที่พระเจ้าล้วนที่จะเจิมตั้งเขาไว้แล้วนั้น ข้าแต่พระเจ้าขอเถิด ขอสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์มากขึ้นมากขึ้นในพวกเขาเหล่านั้น ที่เขาจะได้นำความรักได้นำถ้อยคำของพระองค์ได้เปิดเผย ฮาเลลูยา เพื่อให้เกิดผล ฮาเลลูยา อันดีเลิศสำหรับประชากรของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพร ฮาเลลูยา ให้ผู้รับใช้ของพระองค์ ฮาเลลูยา ในทุกๆของประทานที่จะมีสุขภาพดี ขอประทานสติปัญญาที่จะเป็นพิเศษพระองค์เจ้าค่ะ ขอกำลังเรี่ยวแรงที่จะไม่มีวันอ่อนล้าพระองค์เจ้าค่ะ ขอการปกป้องคุ้มครอง ฮาเลลูยา ให้รอดพ้น ฮาเลลูยา ไม่ว่าจะเป็นอำนาจมืด อำนาจมารสิ่งชั่วร้ายที่มองเห็นและมองไม่เห็นพระองค์เจ้าค่ะ ขอการปกป้องเหนือผู้รับใช้ของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอแสดงความรักความเมตตาขอการเพิ่มฤทธานุภาพ ไม่ว่าจะการแบ่งปันถ้อยคำพระองค์เจ้าค่ะ ก็ขอให้ถ้อยคำนั้นที่จะเป็นชีวิต ฮาเลลูยา มีฤทธานุภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนตามน้ำพระทัย ลูกสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน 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 ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระบิดา
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้ที่เราได้มาถึงคริสตจักรด้วยความปลอดภัยก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องทุกคนวันนี้เราจะมาอธิษฐานหัวข้อต่อไปนะคะข้าพเจ้าคิดว่าทุกคนนะคะพี่น้องทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรับใช้ในการอธิษฐานนะคะคนละหัวข้อก็เพื่อถวายเกียรติกับพระเจ้านะคะเพื่อเราที่จะได้ฝึกให้เราที่จะกล้ารับใช้ได้นะคะ ของประทานอธิษฐาน บางคนว่าไม่มีในพระคัมภีร์แต่พระเจ้ารู้นะคะว่าพี่น้องทุกคนอธิษฐานได้นะคะเพราะเราขออยู่แล้วนะคะอธิษฐานคือขออยู่แล้วให้เรามีส่วนร่วมในการอธิษฐานนะคะเพื่อเราที่จะฝึกเป็นภาชนะที่พระองค์จะใช้การได้นะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าหัวข้อต่อไปเราจะมาอธิษฐานเผื่อการ นำชีวิตของเราในการที่เราจะรับใช้พระองค์ในพันธกิจต่างๆในวันนี้ในการรับใช้และการเข้าสู่พระนิเวศของพระองค์ในวันนี้ให้เรามีใจที่จะตือรือร้นในวันสะบาโตที่พระองค์จะให้เรามาแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ในวันนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาให้เราที่จะมีใจที่จะถ่อมใจลงในการรับใช้ในวันนี้นะคะหัวข้อต่อไปเราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามาและผู้ที่ยังไม่ได้มาก็ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำให้เขาได้มีใจที่จะระลึกถึงบุญคุณที่พระองค์ทรงได้ กระทำและให้เราที่จะหลุดพ้นจากความเป็นทาสที่เรายังตกเป็นทาสความบาปอยู่ขอพระเจ้าเมตตานะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าวันนี้ลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนผู้ที่มาแล้วและผู้ที่ยังไม่ได้มาก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องทุกคนที่เขาจะมีหัวใจในการรับใช้มีหัวใจที่จะ รักในพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกเราเรียกเราให้ได้มารับพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ประทานและมอบให้กับเราในวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องที่มาให้เขาจะได้รับสันติสุขความรักพระคุณความ รักที่พระองค์ทรงมอบให้เราผู้ที่ยังไม่ได้มาก็ขอพระเจ้าเมตตาที่จะแตะต้องหัวใจของเขาให้เขาที่จะเอาพระพระองค์มาเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตที่เราจะไม่หลงหายไม่หลงทางอยู่กับความบาปที่เราจะไม่ติดดักติดกับดักกับความบาปที่เราจะ หันหลังให้กับความบาปที่เราจะไม่จมอยู่กับความบาปขอพระเจ้าเมตตาทรงนำและอวยพรพี่น้องทุกคนที่เราจะหันหลังให้กับความบาปเพราะพระองค์ทรงได้ตรึงทุกอย่างไว้บนกางเขนพระองค์ได้ไถ่เราออกจากความเป็นทาสความบาปต่างๆแล้วขอให้เราที่จะตรง กับพระขึ้นกับพระองค์ให้เราที่จะเป็นทาสของพระองค์เป็นทาสขององค์พระเยซูคริสต์เป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะไม่เป็นเป็นทาสของเนื้อหนังหรือ มารซาตานต่างๆที่มันล่อลวงเราอยู่ทุกวันนี้จนให้เรา หลงกับดักของมันจนเราติดกับดักจนเราไม่สามารถที่จะตะเกียกตะกายเอาความรักที่พระองค์ท ทรงมอบให้เรามาสู่พี่น้องทุกคนได้ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรและอวยพรพี่น้องทุกคนในวันที่ที่เขามาเขาจะมีใจกระตือรือร้นในวันที่พระองค์ทรงให้เราได้หยุดพักให้เราได้เข้ามาพักสงบให้เราที่จะเอาภาระของเราวางไว้แล้วมาแบกแอกของพระองค์ให้เราที่จะพึ่งพาพระองค์ยิ่งยิ่งขึ้นไปโอ้ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าวันนี้ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณของพระเจ้าปลดปล่อยปลดปล่อยชีวิตของเราให้หลุดพ้นจากความบาปต่างๆให้เราที่จะไม่จมปักให้เราที่จะรีบคืนดีกับพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่วันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เมตตาเราให้เราได้มายืนและเราได้มาทำงานถวายเกียรติแด่พระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนให้เราที่จะรับความเมตตาที่มาจากพระองค์เราจะไม่ห่างเหินจากพระคำของพระองค์ที่ผ่านการ ศึกษาผ่านพระวจนะคำต่างๆผ่านผู้รับใช้ในวันนี้ขอให้เราพึ่งพาที่จะนำปฏิบัติในชีวิตของเราเพื่อจะเกิดผลเกิดพรฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาที่จะทรงได้ยินทุกถ้อยคำที่พี่น้องทุกคนร่วมใจอธิษฐานต่อพระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนให้เราเกิดผลเกิดพรในชีวิตของเราและเราจะแบ่งปันพระพรนี้ไปกับเพื่อนบ้านและพี่น้องทุกคนฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน